ครับ สวัสดีครับ อู่ธนาออโต้เซอร์วิสธัญบุรีคลอง 9 ปทุมธานี บ้านเคียงคลอง 2 ก็คืนนี้เป็นคืนวันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2568 ครับ เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ ก็ยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็มาเป็นงานนั่งโต๊ะ งานเบาๆครับ ตัวนี้เป็นกล่อง 5A ครับ กล่อง Toyota 5A ครับ กล่อง Toyota 5A จานจ่ายครับ รุ่นจานจ่ายเป็น 5A ซึ่งลูกค้าได้ส่งมาซ่อมครับ ทีนี้ลูกค้าจะเอาแต่กล่องมาอย่างเดียวไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องมีตัว test ด้วย แล้วก็จานจ่ายด้วย จานจ่ายก็เปลี่ยนใหม่ครับ ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่แล้ว ก็เอาทั้งกล่องทั้งจานจ่ายมาเวลาซ่อมเสร็จครับพวกลายปริ้นพวกอะไรมันขาดนี่มันต้องมีการเชื่อมต่อครับ เวลาซ่อมเสร็จต้องมีการ test ทั้งจานจ่ายทั้งกล่อง บางทีเอาแต่กล่องมาจานจ่ายใช้ไม่ได้ จานจ่ายใหม่ก็มีสิทธิ์เสียได้นะครับ ก็ได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วก็มาทดสอบกันก่อนส่งมอบให้ลูกค้าไปติดตั้งที่ตัวรถครับ มาทดสอบครับเชื่อมต่อแบตเตอรี่เรียบร้อย มาทดสอบคอยว่าไฟออกหรือเปล่าครับ ตรงนี้เป็นกาวล่อหมุนจานจ่ายแป๊ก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 ครับแป๊กแป๊กคือไฟออกนะครับ ไฟออกเสร็จก็หัวฉีดก็ต้องทำงานแป๊กแป๊กหลอด LED ตัวเนี้ยที่ใส่ไว้เนี่ยคือจำลองหัวฉีดครับว่ามีสัญญาณกาวออกมาแล้วครับตัวนี้งานเบา งานนั่งโต๊ะครับ ก็จบครับก็พรุ่งนี้เช้าส่งลูกค้าแต่เช้าครับก็มา 2 วันละครับ เพราะว่าบางอย่างมันต้องอาศัยเวลาครับ บางทีพวกลายปริ้นต่างๆเนี่ยมันขาดตัวเก็บประจุมันจะละลายลงไปเหมือนแบบนี้ครับดำๆไปช็อตทำให้ลายปริ้นขาดได้ ลายปริ้นวงจรนี่ขาดได้ครับจากการซ่อมเสร็จแล้วครับ ก็พร้อมส่งมอบครับ ก็เคลียร์งานออกหมดแล้วครับเหลือเบนซ์2คันอีซูคันหนึ่งครับตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่มครับจะเที่ยงคืนแล้วก็เร่งเคลียร์งานให้หมดครับติดต่อสอบถามมาได้ครับ ขอบคุณครับ